นะ ถ้าอยากจับเขารู้สึกว่าอยากจะจับเขาอะได้ ถังว่ามัน อันนี้มันมา ถังบอกพี่ว่ามันมาทำอะไรนะ ให้สัญญา
บวกมาบอกรัก
ครับมาบอกรักครับ
มาบอกรักเนาะถ้าเห็นเขาแล้วอยากจับบอกได้
ครับ อ๋อครับ
เขามีความต้องการของเขาอยู่ในใจที่ถังไม่รู้
ครับ
พี่บอกเขาคนเดียว ถังต้อง เคลียร์เขาให้ได้เอง
อ๋ออ๋อครับครับ
แต่มันเป็นความต้องการเดียวกันกับของถังแหละ
ครับ
นะ ก็ฮะ
จับเขาได้
หนูจับได้ ถ้าเกิดว่าหนูรู้สึกแล้วหนูรอดูเขาว่าเขาจะ
ได้ได้
reaction ยังไงนั่นแหละแต่เหมือนกันว่าเขามาลาแล้วเขาบอกว่ามาบอกรักเราอะ
อ่ะ เราเป็นล็อกเกอร์ เหรอ
ถ้าอยากเริ่มตรงนี้เลยก็ได้นะพี่ไม่ซีเรียส
เออทำไมทุกคนต้องไปเริ่มไกล
อยากยืนใกล้เขาเลยก็ได้
คือจะมาเริ่มใกล้ๆมาถึงก็แบบเริ่ม
ตั้งหลักครับตั้งหลัก
ตั้งหลักตั้งหลัก
ตรงนี้เลยก็ได้
นิดนึงครับเขินครับ
เอาเขินเออ
หรืออยากร้องกับครู
น้องครูไหม
อ่า
นี่ร้องกับครูร้อง
ได้ได้ครับ
ร้องกับต้อแหละร้องกับต้อแหละ
เอาต่อแหละ
ถังมองให้เห็น ว่าเรามาร้องเพลงให้ใคร มองหน้าซ้อเลยตั้งแต่ตอนนี้แหละเขาให้แล้วรออะไร เพลงมาเลยครับ ทางรีแลกซ์
เราทุกคนก็คงรู้วันเกิด แต่มีสักกี่คนที่รู้วันตาย ก่อนทุกอย่างของฉันจะสายเกินไป แม้อะไรดีๆมีไม่เท่าไร แต่จะขอใช้สักวัน เรื่องหัวต่อปลายทางไม่ค่อยจะมี แต่หัวใจยังดีฉันขอยืนยัน ไม่เคยแบ่งให้ใครเก็บไว้ มานานขอให้มันเป็นวันที่ฉันได้บอกให้เธอรู้สักที ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้เกิดมากี่ครั้งฉันยังได้ทำในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันได้รักเธอ ด
น้ำตาจะไหล
ครับ
น้ำตาจะไหล
happy ไหม เพลง happy ไหมรู้สึกดีไหม
ก็ ครับดีมากครับ
เมื่อกี้รู้สึกถึงความรู้สึกที่ส่งให้กันไหม
น้ำตาจะไหล
ครับรู้สึกครับรู้สึกเขินมากเลยครับ
สิ่งที่พี่ แต่พี่ไม่รู้เลยว่าถังเขิน
เออ
แกเขินเหรอไม่รู้สึกเลย
เอาเอา
พี่ไม่รู้เลยว่าถังเขิน
เอา ครับครับ
สิ่งที่พี่ให้ต่อไปคือ มาส่งแฟนที่เป็นทหาร
อ๋อ
จะลาไปตาย แต่ทหารกองเนี้ยอารมณ์ดีมากอยากไปตายทุกคนเลย
ครับ
แล้วผู้หญิงก็เลยแบบว่าผู้หญิงก็เลยแบบเอาวะเมื่อแฟนกูอยากไปตายก็ไม่เป็นไรเอานะไปนะจ๊ะเธอ ดีมากเลยเพื่อนว่าดีไหมคะ
ขอบคุณครับ ครับ
จำความรู้สึกนี้ไว้นะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ตองทำใหม่นะครับไม่เป็นไรนั่งรีแลกซ์ไปก่อนใครต่อจ๊ะ
ใจเย็น
เหรอ
ต้นบีม
เราตีความไม่เหมือนเขาไม่เป็นไรแต่ต้องสอบ
ไอ้นี่อีกแล้ว
เราตีความไม่เหมือนเขาแต่เราต้อง
ต่อนะฉันอ๋อเดี๋ยวเล่นด้วย
มั่นคงในสิ่งที่เราทำเพราะเราจะทำแล้วต่างเขาไม่ว่ายังไง
แป๊บนึงเดี๋ยวเล่นด้วย อ่ะ ใครก่อน
ผมครับ